เอาละครับก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาอยู่ใน map The Forge นั่นเองนะครับผมก็จะมีสคริปต์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เป็นสคริปต์ที่โคตรจะโกงเลยนะครับแถมสคริปต์ตัวนี้ก็จะเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์แล้วก็สามารถใช้งานได้ทุกตัวรันทุกฟังก์ชันด้วยนะครับแล้วก็ก่อนจะไปใช้นะครับผมก็ช่วยโหลดตัวรัน Delta หรือว่าตัวรัน Ninja ให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับก่อนใช้งานนะมันจะได้ไม่โดนแบนนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆพี่ก็จะมาบอกประมาณนี้นะครับผมมันก็จะมีฟังก์ชันในการ auto ในการขุดแร่นะครับผมแล้วก็ auto ในการแบบว่าช่วยตีดาบตีเกราะให้เรานะครับผมมันก็จะมี auto ค้อนแบบว่า perfect แล้วก็ปั๊มลมนะครับผมแล้วก็จะเป็นการเทเตาหลอมให้เรานั่นเองนะครับก็จะเป็นในการแบบว่าฟังก์ชันในการช่วยให้เราแบบว่าตีติดง่ายขึ้นนั่นแหละน้องชายพี่ก็จะทดลองให้ดูนะครับผมว่ามันสามารถทำได้จริงๆอันนี้พี่ไม่ได้กดอะไรมันนะครับผมมันก็จะปั๊มลมให้เราแบบนี้เลยนะครับก็ auto ไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือแบบว่ายังไงเราก็ไม่สามารถแบบว่าของที่มันต่ำกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยังไงก็ได้แค่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่เห็นไหมอันนี้คือพี่ไม่ได้กดอะไรมันนะครับผมมันก็จะทำให้เราอัตโนมัตินี่ก็จะได้เป็นคาตานะนั่นเองนะครับผมก็คาตานะก็จะมีคนแบบว่าต้องการเยอะนะครับผมพี่ก็ไม่ได้มาบอกแบบว่าวิธีหลอมคาตานะนะครับผมมันก็จะมีอยู่ซ้ายมือแล้วแหละเองก็น่าจะรู้แล้วแหละน้องชายก็จะประมาณนี้นะครับผมเห็นไหม มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการแบบว่าตีติดให้เรานะครับและฟังก์ชันต่อไปนะครับผมเป็นฟังก์ชันในการฟาร์มหรือว่าขุดแร่นั่นเองนะพี่ก็จะมาบอกนะครับผมว่าให้ปรับตรงไหนก็สำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งใช้สคริปต์ตัวนี้ครั้งแรกนะครับผมก็เปิดแบบนี้เลยนะครับผมถ้ามันวาร์ปแบบว่าไปติดๆขัดๆก็รอไปก่อนนะครับผมก็ให้มันวาร์ปไปถึงหินแร่ก่อนนะครับถึงว่าค่อยไปปรับแก้ไขมันนะครับผมก็ถ้ามันตีได้ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะไม่โดน damage นะครับผมก็คือแบบว่าไม่ต้องไปปรับแกน X แกน Y นะครับผมก็สามารถฟาร์มได้อัตโนมัติเลยนะครับผมนี่ก็ถือว่าโกงในระดับหนึ่งนะครับผมก็คือเราไม่โดน damage จาก เอ็น พี ซี หรือว่าศัตรูของเรานะครับผมก็ถือว่าฟาร์มชิลเลยแหละแต่ก็ต้องมาเช็คของว่ากระเป๋าเรามันเต็มหรือเปล่านะครับผมก็เอาไว้ใช้ฟาร์มใช้ เอ เอฟ เค ในการปั๊มตังค์นะครับผมตอนนี้พี่ก็ฟาร์มจนถึงเวลห้าสิบแล้วนะครับผมเงินพี่ก็เหลือน้อยเพราะว่าพี่ไปซื้อ Pickaxe นะครับน้องชายก็ไม่ต้องสงสัยนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปนะครับผมเป็นฟังก์ชันในการฟาร์ม เอ็น พี ซี หรือว่าฟาร์มศัตรูที่มันเป็นภารกิจให้เรานะครับก็เลือกเลยนะครับผมว่าเราจะฟาร์มตัวไหนสมมุติว่าเราจะฟาร์มตัวที่แบบว่ามันตัวกิกกี้นะครับผมก็สามารถฟาร์มได้นะครับผมก็กด Auto Enemies ไปเลยนะครับถ้ามันค้างแบบนี้เราก็ปล่อยมันไปประมาณสัก สี่ห้า วินาทีนะครับผมสคริปต์มันถึงจะแบบว่า render ให้เราไป kill มันนะครับผมนี่ แบบนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็สามารถใช้ในครบแบบครบทุกอย่างเลยนะน้องชายก็จะเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์ด้วยนะครับก็ฝากกดใจเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมพี่ก็จะมาแจกประมาณนี้นะครับบ๊ายบาย